สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่เลิฟทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี เราจะไปดูกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณต่อจากนี้นะคะ ธิดาขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลประจำตัวของคุณ เพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะธิดาขอชัดๆเลยนะ ไพ่สามารถสลับตัวตนกันได้นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ธิดาขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ Ten of Pentacles คุณจะมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณก้าวสู่เส้นทางที่แท้จริง เส้นทางแห่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุข เส้นทางที่จะมีแต่ความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตแล้วนะต่อจากเนี้ย ชีวิตของคุณจะก้าวสู่เส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่งมากๆ จะมีความสุขเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว บางคนที่ผ่านมามีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักครอบครัวก็ตาม คุณจะได้รับการแก้ไข ครอบครัวคุณจะมีความสุขสมหวังกันเกิดขึ้น คุณจะมีความสุขแล้วจริงๆนะ จะมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบแล้วต่อจากนี้และจะก้าวสู่ความมั่นคงมั่งคั่งมากๆด้วย ที่ผ่านมาถ้าใครมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง ชีวิตจะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้มากขึ้น คือมันจะมีความมั่นคงในชีวิตแล้วเลยนะ ในทุกๆด้าน การงานการเงินของคุณก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ คือไพ่ใบนี้สำเร็จสุขในทุกๆด้านของชีวิตจริงๆด้วย Page of Cups คุณเป็นคนที่มีอุดมคติที่ดี มีเมตตาอ่อนโยน เป็นคนมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณแล้วนะ จะมีคนเข้ามาชอบมาขอความรักจากคุณแน่ๆ คนคนนี้เพราะคุณจะได้เรียนรู้กันและกันไปถึงขั้นที่จะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันเลยนะ The Empress ไม่ว่ายังไงก็ตามชีวิตของคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากๆในทุกๆด้านด้วยต่อจากนี้ ความรักก็เช่นกันเร็วๆนี้คุณจะมีความสุขในเรื่องราวของความรัก คุณจะถูกดูแลทนุถนอมเอาอกเอาใจจากคนที่คุณรักมากมาย คุณจะได้หัวใจเขาไปครอบครองทั้งหมดแล้วด้วย ถ้าเขาอยู่กับคุณนะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขสบายอกสบายใจมากๆ คุณจะถูกรักถูกดูแลเป็นอย่างดีด้วย Eight of Swords ที่ผ่านมาชีวิตน่าจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นจริงๆด้วย ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขจัดการอะไรได้ คุณไม่ต้องห่วงนะ เร็วๆนี้คุณจะพบเจอทางออกที่ดี มันจะทำให้คุณมีความสุขสบายอกสบายใจ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบสิ้นลงนะ มันจะได้รับการแก้ไข มันจะมีทางออกที่ดีสำหรับคุณแน่ๆ The Tower ชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นจริงๆด้วย เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำ เร็วๆนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากจุดที่แย่ไปถึงจุดที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากๆแล้วนะ บางคนที่ผ่านมาได้ไปผ่านบททดสอบที่หนักมาจริงๆ มันทำให้คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีบทเรียนในชีวิตเป็นอย่างดีมากๆแล้ว แล้วจะไม่เกิดกับคุณอีกแล้ว เรื่องราวแบบนี้ที่ผ่านมาคุณผ่านมันมาได้แล้ว และต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบ มีการวางแผนเป็นอย่างดี ใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นนั่นเอง The Chariot จะมีการเดินทาง จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางคนได้โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยไปสู่จุดที่มั่นคงมากขึ้น ชีวิตของคุณกำลังจะเป็นเริ่มต้นใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดที่ใช่ของชีวิต จะไปสู่จุดที่จะมีความสุขความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากๆ Six of Swords นี่ไงอุปสรรคปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้ว มันจะจบไปจากชีวิตของคุณอย่างถาวรด้วยนะ สงครามของคุณได้ยุติลงแล้วจริงๆด้วย ต่อจากนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วนะ Nine of Swords ที่ผ่านมาชีวิตคุณน่าจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่ราบรื่นจริงๆนั่นแหละนะ มีเรื่องราวให้เครียดคิดมากคิดเยอะวิตกกังวลใจ บางคนไม่สบายจริงๆด้วย กลางคืนเนี่ยคุณจะนอนไม่ค่อยหลับ มันมีความวิตกกังวลมากๆ ให้คุณพยายามปล่อยวาง กลับมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบสิ้นลงแล้ว ต่อจากนี้จะไม่มีเรื่องราวให้คุณเครียดคิดมากอีกแล้วนะ The Hangman ชีวิตของคุณน่าจะมีภาวะที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกไม่สามารถทำอะไรได้ คือยอมจำนนเสียสละไปก่อนนั่นแหละนะ คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี แล้วคุณรอโอกาสที่ดีที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคุณให้มันเป็นไปตามดวงชะตาของคุณนั่นแหละ แต่คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีแล้ว แล้วคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณพยายามดูแลตัวเอง คุณพยายามปล่อยวางให้ได้ Five of Wands ชีวิตของคุณน่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นจริงๆด้วย บางคนมีอุปสรรคปัญหาเรื่องหน้าที่การงานมีความวุ่นวายขัดแย้ง ผลประโยชน์ไม่ลงตัวกัน มีเรื่องราวทะเลาะกันเกิดขึ้น มีความต่อสู้แย่งชิง ต่อจากเนี้ย ปัญหาที่เกิดขึ้นของคุณมันกำลังจะจบสิ้นลง แล้วมันจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จะมีทางออกที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คือต่อจากนี้จากที่เขาเป็นศัตรูคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นมิตรแท้ของคุณไปเลยนะ พวกคุณจะร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานที่ดีจะไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นจริงๆด้วย หรือถ้าเป็นเรื่องราวของความรักเป็นเรื่องราวของหัวใจที่ผ่านมาใครได้ไปผ่านคู่กรรมมา คุณได้ชดใช้เขาไปหมดแล้วแหละนะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ต่อจากนี้มันจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวมันจะแยกจากพวกคุณไป แล้วพวกคุณจะจบสิ้นวิบากกันไปแล้ว แล้วจะจบสิ้นกันแบบถาวร จะไม่มีทางหวนกลับมาคืนดีกันแน่ๆ เพราะคุณได้ชดใช้เขาไปหมดแล้วนั่นเอง และคุณจะก้าวสู่เส้นทางที่จะไปพบคู่แท้ เส้นทางที่จะเป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกันในชาติภพนี้นั่นแหละนะ ต่อจากนี้คุณจะถูกรักมากมาย คุณจะเป็น The Empress แล้วไง คุณจะถูกดูแลใส่ใจ เขาจะเข้ามาให้เกียรติเห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาจะทำให้คุณมีความสุข มีรอยยิ้มที่สดใสร่าเริงอบอุ่นใจ เหมือนที่ผ่านมามันจะไม่มีเค้าโครงจากคู่วิบากของคุณเลยแม้แต่น้อยด้วยนะ มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไปเลย หรือถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้ว พวกคุณมีเรื่องราวทะเลาะกัน มีสงครามทางความรักเกิดขึ้น มีอุปสรรคปัญหา ทำให้พวกคุณจบกันไป Tower กันไปอ่ะ หรือบางคนบล็อกกันไปโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ หรือไม่พวกคุณมีอุปสรรคปัญหาระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆ มี Chariot คือพวกคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละนะ แล้วต่อจากเนี้ย พวกคุณจะเดินทางมาพบมาเจอกัน พวกคุณจะได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขแล้วนะคะ ต่อจากนี้คุณจะมีความสุขมากมาย คุณจะเป็น The Empress ของเขานั่นแหละนะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสุขแล้วนะ Knight of Cups ความสุขสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วจริงๆด้วย ต่อจากนี้คุณจะมีชีวิตที่มีความสุขสมดังปรารถนาทุกประการ สิ่งที่คุณปรารถนาในตอนนี้คุณจะประสบผลสำเร็จ เร็วๆนี้ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปี คุณจะมีความสุขสมหวังในทุกๆด้านของชีวิต จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีมากๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขสบายอกสบายใจแล้วนะคะ Three of Pentacles พวกคุณจะเป็นบ้านที่จะมีแต่ความปลอดภัย มีความสุขความอบอุ่นใจ จะมีแต่ความมั่นคง ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะ คุณจะมีคู่ครองตัวจริงของคุณแล้ว แล้วพวกคุณจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้ มีความสุขในชีวิตคู่แล้วด้วย ชีวิตคู่ของพวกคุณจะก้าวสู่เส้นทางที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง เราจะไปถามไพ่ออราเคิลกันดูชัดๆ ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ขอชัดๆเลยนะคะ Ask for help สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณขึ้นมาอีกแล้ว ท่านคอยช่วยเหลือคุ้มครองคุณอยู่นะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือจริงๆด้วย หรือไม่ให้คุณอธิษฐานร้องขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างก็ได้นะ ท่านกำลังจะประทานพรอันประเสริฐให้คุณ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ คุณจะได้รับพรอันประเสริฐนั้นแล้วนะ Love is all around you ความรักอยู่รอบๆตัวคุณนะ บางทีคุณก็น้อยใจต่อโชคชะตาของคุณว่าไม่มีใครรัก แต่ให้คุณใช้ความรู้สึกข้างในลึกๆมองดูนะ มีคนอีกมากมายที่เขาคอยเป็นห่วงคุณคอยยังรักคุณยังอยากที่จะอยู่เคียงข้างคุณเป็นกำลังใจที่ดีให้คุณนั่นแหละนะ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคอยช่วยเหลือคุ้มครองคุณเลย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ I love you แล้วต่อจากนี้คุณจะถูกรักมากมายด้วยจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ แล้วเขาจะมามอบความรักความซื่อสัตย์มั่นคงให้กับคุณ คุณจะถูกดูแลทนุถนอมเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีมากๆ แล้วเขาจะเข้ามาตกหลุมรักคุณ คุณจะถูกรักมากมายเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มีคู่ คุณมีคู่อยู่ อาจจะมาช้าแต่มานะ ไปดูต่อจ้า Cultivation ที่ผ่านมาคุณได้ไปผ่านเรื่องราวที่เป็นครูสอนคุณ ให้คุณได้เรียนรู้มีประสบการณ์จากชีวิตจริง มันทำให้คุณเติบโตขึ้นจริงๆนั่นแหละนะ หรือไม่ พวกคุณสองคนกลับมารักกันครั้งเนี้ย ได้เรียนรู้กันและกันอีกครั้ง จะพากันเพาะปลูกต้นรักของพวกคุณ จะช่วยกันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยประคบประหงมให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเจริญรุ่งเรืองเจริญเติบโตงอกงามมากยิ่งขึ้น จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันจะมีแต่ความรักซื่อสัตย์ต่อกันเนาะนะคะ Concentration ไม่ว่าตัวคุณมีความปรารถนาต้องการอะไรในตอนนี้ ให้คุณมีความมุ่งมั่นพยายามตั้งอกตั้งใจลงมือทำมันนะ เพราะมันกำลังจะประสบผลสำเร็จแน่ๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ดีขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วนะ Beginning นี่แหละนะคะ มันเป็นจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นก้าวสู่เส้นทางที่แท้จริงของชีวิตคุณนั่นเอง ที่ผ่านมาคุณแค่ได้ไปผ่านเส้นทางหลอกๆ เส้นทางที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณเพื่อไปเรียนรู้เติบโต ทำให้คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งขึ้นนั่นแหละ และต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะมีความสุขความมั่นคงสุข เส้นทางแห่งความเจริญ Treasure Island คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากๆ Thinking มันเป็นเส้นทางที่ตอนนี้ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณกำลังอยู่ในขั้นตอนขบวนการการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่แท้จริงจริงๆด้วย เพื่อให้คุณได้เตรียมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งหรือว่าชีวิตคู่ก็ตาม คุณจะมีความสุขในทุกๆด้าน ชีวิตของคุณกำลังจะประสบผลสำเร็จ ชีวิตใหม่ต่อจากนี้จะเป็นเส้นทางที่จะมีแต่ความสุขจริงๆแล้วนะ คุณจะก้าวสู่เส้นทางที่ใช่จริงๆด้วย ไม่มีแล้วความทุกข์กายทุกข์ใจต่อจากนี้จะมีแต่ความสุขความอบอุ่นเบิกบานใจ จะมีแต่ความสดใสร่าเริง จะมีชีวิตที่มีความสุข Give your relationship a chance คุณจะได้ให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งนะ พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกัน จะได้ปรับความเข้าใจกัน จะได้ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความมั่นคงกันมากขึ้น และพวกคุณจะกลับมาอยู่เคียงข้างกันไม่จากกันไปไหนแล้วด้วย Falling in your soulmate พวกคุณเป็นคู่รักจิตวิญญาณจริงๆด้วย ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตคู่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่าจบกันไปแล้วก็ตาม แต่จิตวิญญาณข้างในลึกๆมันเรียกร้องหากันและกันอยู่เสมอ ไม่ว่ายังไงเมื่อถึงเวลาที่ใช่ก็จะได้กลับมาครองคู่กัน จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอนนะ ก็พวกคุณเป็นคู่บุญคู่บารมีกันตั้งแต่อดีตชาติมาแล้ว ทำบุญใหญ่ร่วมกันมา กลับมาชาติภพนี้พวกคุณจะส่งเสริมกันและกัน จะพากันก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองจริงๆด้วย Stay optimistic about your love life มีใครคนใดคนหนึ่งไปอธิษฐานร้องขอขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้มาแน่ๆ หรือไม่คุณขอพรอะไรก็ตามพรอันประเสริฐกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วจริงๆด้วยนะคะ ต่อจากนี้คุณจะมีความสุขสมหวังในทุกๆด้าน คุณจะมีความสุขแล้ว คุณจะมีความสุขกับคู่ครองคู่บุญคู่บารมีของคุณด้วย อยู่ด้วยกันจะหนุนนำจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ